ฮอ JET RANGER ไซส์700 เหมาะสำหรับทีเล็ก700 ไฟฟ้าหรือว่าน้ำมันนะฮะ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าใช้ไฟฟ้าน่าจะ work กว่า แต่ท่านใดจากใช้น้ำมันก็ไม่น่ามีปัญหา สเกลที่เห็นเนี่ยคือมันใหญ่มากจนผมลองเทียบกับ ขวดน้ำมันไฟแช็กรอนสัน นะฮะเห็นว่าขนาดลำมาคือมาจริง ขาสกีที่ให้มาเนี่ยเป็นขาสกีที่ออกแบบมาแบบสเกลโดยเฉพาะเพราะว่าด้านหลังนะฮะ ด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้า ระดับหนึ่งนะฮะ ทำให้ฮอวางเนี่ยได้ สัดส่วนที่ถูกต้อง แล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็นจุด เห็นไหมฮะเป็นจุดการเชื่อมของอลูมิเนียมเลยนะฮะใช้เชื่อมอาร์กอนมาเลย คิดว่าน่าจะเห็นนะฮะเชื่อมอาร์กอนมา เดี๋ยวลองดูโครงสร้างด้านในนะฮะ ฝาเปิดจากด้านบนได้นะฮะเปิดจากเนี่ยฮะเป็นรอยเปิดนะครับ ส่วนหนึ่ง แล้วตรงนี้ก็เปิดได้อีกส่วนหนึ่งนะฮะ เราติดสกอตเทปไว้ นะฮะ เห็นภายในไหมฮะ เป็นโครงไม้อย่างดี มีเจาะรู มาร์กไว้ให้เรียบร้อยสามารถลงได้ทันทีนะฮะ มีทิศทางการวางไม้ให้เรียบร้อย มีกระดูกมาให้ครบๆนะฮะ มาอย่างนี้เลยไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องมาวางโครงไม้ใหม่แต่ใครจะเสริมความแข็งแรงด้วย อีพ็อกซี่อีกชั้นหนึ่งก็ ทำได้ไม่มีปัญหานะฮะ สวยไหมครับแข็งแรงดีนะฮะ ดูภาพเต็มๆ